สำหรับปุ๋ยหมักใบไม้นะครับ เกิดจากการย่อยสลายของใบไม้นะครับ ใบไม้ที่มันร่วงหล่น เราสามารถนำมาหมักเพื่อให้เกิดการย่อยสลาย และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นปุ๋ยเพื่อที่จะไปใช้กับต้นไม้ของเราได้อีกนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับทำการผสมกากน้ำตาลลงไปนะครับหนึ่งแก้วน้ำเปล่าสิบลิตรเติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับจำนวนหนึ่งแก้วนะครับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับหนึ่งแก้วช่วยเพิ่มธาตุอาหารไปอีกนะครับทำการเทใบไม้นะครับลงในกระบะหนึ่งกระสอบตามด้วยขี้วัวนะครับครึ่งกระสอบโรยด้วยรำข้าวนะครับหนึ่งกิโลใช้บัวรดน้ำนะครับราดรดลงไปให้ทั่วเลยนะครับคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันกำถ้ามันยังจับตัวเป็นก้อนอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ครับเราก็จะนำไปหมักต่อในบ่อนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ สามารถนำไปใช้ได้ ตัวอย่างปุ๋ยที่เป็นแล้วนะครับ ใช้มือล้วงเข้าไปในกองปุ๋ยนะครับ ถ้ามันมีความเย็นนะครับ ถือว่าปุ๋ยของเรา มันเป็นแล้วนะครับ แต่ถ้ามันยังมีความร้อนอยู่ก็อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับ เป็นการช่วยทำความสะอาดสวนของเรา แล้วก็ยังเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะไปใช้กับต้นไม้ของเราได้อีก ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าไม้ผล การทำปุ๋ยหมักใบไม้ด้วยวิธีนี้รับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรสำหรับวันนี้เราจะพามาทำปุ๋ยหมักใบไม้ครับสำหรับปุ๋ยหมักใบไม้นะครับ เกิดจากการย่อยสลายของใบไม้นะครับ ใบไม้ที่มันร่วงหล่น เราสามารถนำมาหมักเพื่อให้เกิดการย่อยสลาย เป็นปุ๋ยเพื่อที่จะไปใช้กับต้นไม้ของเราได้อีกนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการทำนะครับ ขี้วัวนะครับครึ่งกระสอบ ใบก้ามปูหรือใบไม้ใบอะไรก็ได้นะครับ ที่เรามีหนึ่งกระสอบ บัวรดน้ำครับ น้ำเปล่าสิบลิตร รำข้าวหนึ่งกิโล กากน้ำตาลหนึ่งแก้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราใช้หนึ่งแก้ว นี่เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยใช้หนึ่งแก้วนะครับ ก็จอบครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือกระบะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการทำในปริมาณที่เยอะนะครับ เราก็สามารถทำในบ่อบ่อหมักแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งอัตราส่วนนะครับก็จะใช้ ตามวัตถุดิบที่เรามีนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับ เราจะทำการผสมน้ำหมักนะครับ ลงในน้ำก่อนนะครับ โดยการเทกากน้ำตาลลงไปนะครับ ใช้มือคนเพื่อให้กากน้ำตาลมันแตกตัวนะครับ จากนั้นเราก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ จำนวนหนึ่งแก้วนะครับ เรามีน้ำหมักจุลินทรีย์ชนิดไหนเราก็สามารถใช้ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือว่าเรามีหัวเชื้อ อี เอ็ม เราก็สามารถใช้ได้ครับ ต่อไปเราก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มธาตุอาหารไปอีกนะครับ จากนั้นเราก็นำออกมาพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราผสมในส่วนที่เป็นน้ำแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการเท ใบไม้นะครับ ลงในกระบะนะครับ จากนั้นตามด้วยขี้วัวนะครับ หรือเราจะใส่อะไรก่อนก็ได้ครับ ต่อไปก็โรยด้วยรำข้าวนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราใช้บัวรดน้ำนะครับ ราดรดลงไปให้ทั่วเลยนะครับสำหรับความชื้นนะครับก็ให้พอเหมาะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทส่วนที่เป็นน้ำลงไปผสมแล้วนะครับจากนั้นเราก็ทำการคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันครับ ถ้าเราทำการผสมแล้วความชื้นยังไม่ได้นะครับเราก็สามารถเติมน้ำผสมลงไปอีกให้ความชื้นมันพอเหมาะโดยที่เราไม่ต้องผสมจุลินทรีย์อีกนะครับ ครับเมื่อเติมเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการผสม อีกนะครับ หลังจากที่ทำการผสมแล้วนะครับวิธีเช็คนะครับว่าความชื้นพอเหมาะหรือไม่เราทำแบบนี้นะครับกำถ้ามันยังจับตัวเป็นก้อนอยู่นะครับก็ใช้ได้ครับความชื้นได้ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็จะนำไปหมักต่อในบ่อนะครับ คนที่ไม่มีบ่อหมักนะครับก็สามารถนำไปหมักไว้ในกระสอบมัดปากถุงให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนำไปไว้ในที่ร่มระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับสามารถนำไปใช้ได้ เดี๋ยวเราก็จะนำปุ๋ยที่เราผสมแล้วนะครับนำไปใส่ในบ่อนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับเราก็จะทำทีละน้อยๆนะครับแล้วก็มาใส่เพื่อให้มันมีใช้ได้ตลอดปีนะครับ สำหรับตัวอย่างปุ๋ยที่เป็นแล้วนะครับเราสามารถเช็คได้นะครับว่าเป็นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับโดยที่เราใช้มือล้วงเข้าไปในกองปุ๋ยนะครับถ้ามันมีความเย็นนะครับก็ถือว่าปุ๋ยปุ๋ยของเรา มันเป็นแล้วนะครับแต่ถ้า มันยังมีความร้อนอยู่ก็อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับนี่คือปุ๋ยนะครับที่เป็นแล้วนะครับผมหมักไว้ได้ประมาณหนึ่งเดือนครับเราไม่ต้องให้มันย่อยย่อยละเอียดมากนะครับแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ทำการสาธิตการนำไปใช้งานเพื่อให้เป็นปุ๋ยกับต้นมะนาวในวงบ่อการปลูกในบ่อนะครับก็ช่วยให้เราประหยัดปุ๋ยได้ดีนะครับปุ๋ยหมักสูตรนี้นะครับใช้กับได้กับพืชทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ผลเราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานครับจนกว่าเราจะใช้หมดนะครับหรือว่าปล่อยให้มันย่อยสลายจนมันมีการร่วนซุยยิ่งดีครับ หนึ่งเราสามารถนำไปผสม กับดินเพื่อปลูกต้นไม้นะครับในกระถางนะครับโดยอัตราส่วนที่ใช้นะครับสมมุติว่าเรามีปุ๋ยหมักหนึ่งกระสอบเราก็ใช้ดินครึ่งกระสอบทำการผสมแล้วก็สามารถนำไปปลูกกับต้นไม้ได้เลยครับ สำหรับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็สามารถนำไปใช้ไปโรยรอบโคนต้นได้เลยนะครับเพื่อใช้ทดแทนปุ๋ยนะครับ สำหรับการทำปุ๋ยหมักใบไม้นี้นะครับ ฝากสำหรับทุกคนนะครับที่มีวัสดุเหลือใช้ที่เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับ อย่างใบไม้แห้งนะครับ ถ้าเรามีในสวนของเรามีใบไม้แห้ง เราก็สามารถนำมาทำแบบวิธีที่เราสาธิตให้ดู เป็นการช่วยทำความสะอาดสวนของเราให้สะอาดนะครับ แล้วก็ยังเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะใช้กับต้นไม้ของเราได้อีกนะครับ การทำปุ๋ยหมักใบไม้ด้วยวิธีนี้รับรองได้ผลดีครับ